I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กฎมันชัดนะอัลโดอัดผู้ตัดสินไม่แจกใบให้กับโกรสได้ยังไง จอห์น อัลริดนะครับตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลมองว่า ผลการแข่งขันระหว่างหงแดงกับไบรตันนั้นออกมายุติธรรมแล้วนะครับแต่ก็ตำหนิกรรมการผู้ตัดสินว่าแย่ทีเดียวจากจังหวะที่ไม่ลงโทษใดๆเลย ตามกฎต่อปาสกาลโกสที่เหนี่ยวคอโดมินิกสปอสไลน์แม้จะได้จุดโทษแล้วก็ตามนะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium นะครับผลจบลงด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองเป็นอีกสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกที่การตัดสินอยู่ตรงกันข้ามกับเราอัลริดแสดงความคิดเห็นในลิเวอร์พูลเอโค อันที่จริงแล้วผมคิดว่าผู้ตัดสินในสนามแอนโทนีเทเลอร์ทำได้โอเคนะในเกมของเราที่ไบรตันแต่เมื่อเกมจบลงแล้วก็ยังมีคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับการทำหน้าที่ผู้ตัดสิน เรื่องล่าสุดที่ถูกพูดถึงก็คือจังหวะแฮนด์บอลของเวอร์กิล ฟานไดค์แต่มันไม่ใช่ลูกจุดโทษมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในจังหวะนี้เพราะมันกระดอนจากขาของเขามาที่แขนดังนั้นไม่มีการโต้แย้งใดๆเลยต่อมาก็คือเหตุการณ์จุดโทษของลิเวอร์พูลและความจริงที่ว่าปาสกาลกอสกองกลางของไบรตันไม่ได้รับใบใดๆเลยสำหรับการขัดขวางในการทำประตูที่ชัดเจน เหตุการณ์นี้ทำให้ผมนึกไปถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเคยมีส่วนร่วมในฐานะผู้เล่นทรานสเมียร์โรเวอร์ ระหว่างเกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่พบกับแอสตันวิลล่ามาร์ค บอสนิกผู้รักษาประตูดึงผมลงไปในกรอบเขตโทษ และเขาน่าจะโดนไล่ออกตามกฎของเกมผมยิงจุดโทษเพื่อให้สกอร์ หนึ่งหนึ่ง ในเกมการแข่งขันแต่สุดท้ายเราก็แพ้การดวลจุดโทษโดยบอสนิกเซฟลูกจุดโทษได้สามลูกในเวลาต่อมา โดยส่วนตัวแล้วผมไม่สนใจเรื่องนั้นเพราะผมยิงจุดโทษเข้าและผมก็ไม่เคยอยากเห็นใครโดนไล่ออกแต่กฎก็คือกฎดังนั้นการที่ทำให้โกดไม่ได้ใบเหลืองในการเหนี่ยวรั้งคอโดมินิก สปอสไลน์จนล้มลงเครสพอสันในห้อง วี อาร์ ต้องบอกกับผู้ตัดสินสิไปดูสิง่ายๆก็แค่นั้นเอง เราไม่สมควรที่จะชนะในเกมนี้โดยรวมและการเสมอกันนั้นก็อาจจะยุติธรรมแต่เรายังคงได้รับบาดเจ็บจากการตัดสินที่ไม่ดีของคนอื่นอยู่ดี บอกเกิดแห่งการเสียประตูเจอร์เก้นคล็อปติงลูกทีมเสียลูกตั้งเตะให้คู่แข่งมากจนเกินไป เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลยอมรับว่าทีมหงแดงของเขานั้นมีปัญหากับการเสียลูกฟาวล์จนทำให้คู่แข่งโจมตีด้วยลูกตั้งเตะมากจนเกินไปหลังโดนไบรตันตามตีเสมอในเกมพรีเมียร์อังกฤษสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลมีปัญหาเสียประตูจากลูกตั้งเตะบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการเห็นก็คือการเปลี่ยนแปลง ลูกทีมต้องพยายามหยุดการเสียฟาวล์ในระยะที่จะถูกเล่นงานด้วยวิธีดังกล่าวได้แล้ว ในการป้องกันเราไม่ควรปล่อยให้พวกเขาได้ลูกตั้งเตะมากมาย และแน่นอนว่าเราจะมีโอกาสมากกว่านี้ เจอร์เก้นคล็อปวิเคราะห์ถึงข้อผิดพลาด หลังเกมล่าสุดที่ทีมเสมอกับไบรตันไป สองสอง นั่นคือปัญหา นั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุง เราเสียลูกตั้งเตะมากเกินไป มันยากที่จะป้องกันพวกเขาทั้งหมด เราป้องกันพวกเขาเกือบทั้งหมด แต่มีเพียงหนึ่งเดียวก็เพียงพอแล้วกับการเสียประตู แต่บอสรู้จักผมดี เอนโดรู้ดีแฟนหงส์เซอร์ไพรส์มากเลยที่ย้ายมา วัตรุเอนโดนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น รู้ดีว่าแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลหลายคนเซอร์ไพรส์กับการที่เขาย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ เอนโดถูกเจอร์เก้นคล็อปดึงมาจากสตุตการ์ดในเยอรมันเพื่อมาเสริมในแดนกลางก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ปิดตัวลงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลกับการที่ผมย้ายมาที่นี่ ผู้จัดการทีมรู้จักผมดีมากๆในฐานะนักเตะเอนโดกล่าวนั่นเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผม หลังจากที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกผมก็ได้คุยกับเขา ผู้จัดการทีมบอกกับผมว่าเขารู้จักผมมาตั้งแต่ผมเล่นอยู่กับสตุตการ์ดแล้ว และเขาก็บอกกับผมว่าพวกเราเป็นทีมที่เล่นกันเกมรุกมากๆ พวกเราจำเป็นจะต้องมีหมายเลขหกกองกลางตัวรับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมาที่นี่ สิ่งที่ผมทำที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนไปจากที่ผมเคยทำที่สตุตการ์ดและที่ทีมชาติญี่ปุ่น ผมก็แค่พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆเกม และการฝึกซ้อมมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แน่นอน ถ้าผมเล่นเหมือนกับผมเล่นให้กับสตุตการ์ดและทีมชาติญี่ปุ่น ผมก็สามารถเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้ใช่เลย สิ่งที่แตกต่างที่นี่ก็คือ ทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันมักถอยมาตั้งรับมากกว่า เพื่อเป็นฝ่ายป้องกัน แต่ที่นี่ที่ลิเวอร์พูลเราเดินหน้าเพื่อไปเพรสซิ่งสูงเสมอ ใน สองสาม เกมแรกมันค่อนข้างยาก เพราะว่ามันมีหลายช่วงเวลาที่พวกเรามีคนน้อยกว่า เราต้องเล่นเพียงแค่สิบคน เมื่อพวกเราซ้อม ผมก็แค่พยายามทำให้ดีที่สุด จริงจังและแน่นอน การใช้ร่างกายในอังกฤษก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับที่เยอรมัน แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมเริ่มปรับตัวได้แล้ว และตอนนี้ผมกำลังแสดงสิ่งที่ดีที่สุดในสนามออกมา นั่นคือสำคัญที่สุดสำหรับผม ผมรู้สึกสบายใจมากขึ้น เมื่อได้ลงสนามในตอนนี้ รวมถึงการที่เพื่อนร่วมทีมรู้จักผมดีขึ้น มันก็ช่วยได้ ผมรู้สึกดีขึ้นมาก โดยสำหรับเอนโดตอนนี้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว เจ็ด นัดในทุกรายการ แบบนี้มีด้วยเหรอผู้ตัดสินชายอิตาลีโดนแบนทันทีหลังเมินจับมือผู้ตัดสินหญิง ผู้ตัดสินชายจากอิตาลีโดนแบนในทันทีหลังเมินจับมือกับผู้ตัดสินหญิงจากนัดล่าสุดซึ่งคาดการณ์กันว่าจะโดนแบนหนึ่งนัด วันที่สิบตุลาคมนะครับเกิดคลิปวิดีโอที่เป็นประเด็นพูดถึงกันเยอะมากๆใน ทวิตเตอร์ โดยคลิปก่อนเกมในนัดที่เลเช่เสมอกับซาซูโอโล หนึ่งหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนเกมนี้ฮวนลูก้าชาคีผู้ตัดสินที่หนึ่งของเกมนี้มีภาพที่เขาเมินจับมือกับดิมอนติผู้ช่วยผู้ตัดสินหญิงของเขาก่อนที่จะเดินจากอุโมงค์เข้าสู่สนามซึ่งมีรายงานมาว่าสมาคมฟุตบอลอิตาลีกำลังจะแบนผู้ตัดสินที่หนึ่งฮวนลูก้าชาคีรายนี้เป็นจำนวนหนึ่งนัดด้วยกันหลังจากการเมินจับมือกับผู้ตัดสินหญิงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก ก็มีคลิปให้ได้ชมกันนะครับไปชมกันเลย
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.